ร้อยแล้วนะคะ เราจะจับผมช่อข้างขึ้นมา1ช่อค่ะ ได้ผมช่อข้างแบบนี้แล้วนะคะ แบ่งออกเป็น3ส่วน หลังจากนั้นถักเปีย3ธรรมดาเลย ถักไปจนสุดปลายผมเลยนะคะ ดึงเปียให้แน่นๆนะคะ พอถึงช่วงปลายผมแล้วเราจะใช้หนังยางมัดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะดึงช่อผมตรงนี้นะคะ แบบนี้นะ เห็นไหมคะ ช่อผมก็จะ ฟูออกมาแล้ว ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงทั้งเส้นเลย เราจะถักแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเราถักได้ทั้งสองข้างแบบนี้แล้วนะ ให้เราพักเอาไว้ก่อน หลังจากนั้นนะคะ เราจะรวบผมมวยต่ำนะคะ ช่อผมที่เหลือ แล้วใช้หนังยางมัด ดึงช่อผมตรงนี้ขึ้นมานิดนึงนะคะ เพิ่มความพองฟูและดูเป็นธรรมชาติให้กับทรงผมของเรานะ เมื่อเพียงพอที่เราต้องการแล้วนะคะ จับผมนะคะ ตรงนี้นะ มัดรวมกันนะคะ เมื่อมัดรวมกันได้แล้วนะคะ ให้เราเอามือเข้าไปข้างในนะคะ จับ แล้วก็ไขว้เปียแบบนี้นะ พอได้เป็นรูแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เอาใหม่นะ พอเรามัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เอามือเข้าไปไว้ข้างใน จับเปียไขว้อย่างนี้นะ เราจะได้รูตรงกลางแบบนี้ เราจะได้รูตรงกลาง เอาผมหางม้านะคะ ขึ้นมา ใส่ขึ้นมาแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ ตรงนี้นะ เราจะดึงให้ตึง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะได้ทรงผมมัดผมสวยๆนะคะ คู่กับเปียหวานๆด้วย ทรงนี้นะคะออกงานได้เลยนะ น่ารักมากๆเลยค่ะ หรือว่าจะทำอยู่บ้านเก๋ๆชิลๆก็ได้นะคะ ในช่วงวันหยุดนี้ค่ะ เป็นทรงผมที่ทำได้ง่ายๆมากเลยนะคะ วันนี้นะคะถักเปีย3กันแบบแน่นๆเลยนะ เริ่มต้นเลยนะคะ เราจะจับผม แบบนี้นะคะ เกือบครึ่งหัวเลย เมื่อได้เรียบร้อยแล้วเราจะแบ่งออกเป็น3ช่อ โดยใช้2นิ้วของเราแบบนี้นะ จิกลงไปเลย เราก็จะได้ผม3ช่อที่เท่ากันค่ะ 3ช่อแล้วนะ เราจะใช้ฝั่งนี้ก่อนนะคะ ทับไปที่ช่อกลาง แบบนี้ค่ะ พี่ตาลจะไปช้าๆนะ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ 2ช่อแบบนี้นะ ทับไปที่ช่อกลางแบบนี้ค่ะ ใช้นิ้วโป้งช่วยกดเอาไว้ค่ะ จับช่อนี้ขึ้นมา ทับไปที่ช่อกลางนะคะ แต่คราวนี้นะ เราจะจับผมด้านข้างนะคะ เข้ามารวมด้วย แบบนี้ แล้วใช้นิ้วโป้งช่วยกดเอาไว้ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้นิ้วโป้งกดเอาไว้แบบนี้นะ แล้วก็สลับเอาด้านนี้ทับช่อกลาง ใช้นิ้วโป้งกดเอาไว้ก่อน หยิบด้านข้างเข้ามารวมด้วย แบบนี้นะ ดึงช่อผมให้ตึง การถักเปีย3ให้แน่นนะคะ เทคนิคง่ายนิดเดียวเลย พยายามดึงช่อผมให้ตรงโดยใช้นิ้วโป้งกดเอาไว้หลังจากนั้นนะคะ ช่อนี้นะ เราก็เอามาทับไว้ หยิบด้านข้างเข้ามารวมด้วย เราพยายามกะช่อผมนะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ ใช้นิ้วโป้งกดเอาไว้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นช่อนี้นะคะ ทับเอาไว้แบบนี้ หยิบผมด้านข้างนะคะ เข้าไปรวมด้วย ใช้นิ้วโป้งกดเอาไว้เพื่อให้ช่อผมเราแน่นนะ นี่นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนเก็บผมหมดเลยนะ แล้วหลังจากนั้นเราจะถักต่อไปจนสุดปลายผมเลย ทรงผมทรงนี้นะคะ เป็นการถักเปีย3นะ ไปโรงเรียนที่ถูกระเบียบด้วย แต่ตอนนี้เราเรียนออนไลน์นะคะ เราอยู่บ้านนะ ทรงนี้เราก็สามารถทำได้เช่นกัน อยู่บ้านช่วงโควิดนะคะ ช่วงล็อกดาวน์แบบนี้นะ สามารถหางานอดิเรกได้นะคะ มาฝึกทำผมกับช่อง Kanomtarn Studio ได้เลยค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ช่วงนี้ร้านเสริมสวยก็ไม่เปิดนะคะ เราก็มาฝึกทำผมเองกันได้เลย ค่อยๆถักไปทีละช่อนะคะ เมื่อเก็บผมหมดเรียบร้อยแล้วเราก็ถักเปีย3ธรรมดาค่ะ ไปจนสุดปลายผมนะคะ หรือว่าถักไปจนได้ความยาวที่เราต้องการแล้วเราก็ใช้หนังยางมัดได้เลย ทรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราจะทำเป็นทรงผมรับปริญญานะ เราก็สามารถถักไปให้สุดปลายผม แล้วก็เก็บหางม้าเข้าไปไว้ด้านใต้ท้ายทอยนะคะ เราก็จะได้ทรงผมถักเปียแบบเกล้าด้วยนะคะ เราสามารถเอาไปประยุกต์ได้เลย พี่ตาลจะพอแล้วนะคะ จะใช้หนังยางมัด แล้ววันนี้นะคะ พี่ตาลก็จะใช้ปลายผมนะคะ เป็นการซ่อนหนังยางนะ จับผมขึ้นมา1ช่อแล้วก็พันไปนะคะ รอบหนังยางนะ แบบนี้เลยเสร็จแล้วเหลือปลายช่อนิดเดียวนะคะ ให้เราใช้หนังยางเส้นเล็กๆ หรือว่าหนังยางสีใสๆนะคะ มามัดนะ เป็นการซ่อนหนังยางอีกทีหนึ่งซ่อนหนังยางไว้ด้านใต้แบบนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทรงผมเปีย3แบบแน่นๆนะคะ สามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้ที่ช่อง Kanomtarn Studio นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า รักษาสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ